บิ๊กเบนไง บิ๊กเบน พาลูกไปนอนได้แล้วมั้ง โอ้ย เลือดออกเนี่ย เฮ้ย ดูโดนแล้วมา ดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ดูเลือดออกเลย บิ๊กเบน โอ้ย บิ๊กเบน เอาใจเมียเหรอ บิ๊กเบน ดู ดูตัวเล็ก แต่ถ้าเจ้าดินเดียวเอง มันน่ารักอยู่เด้ ดู ดู มานี่เหรอ มานี่เหรอ ดู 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 มานี่เหรอ ดู ดู เฮ้ย ดู ดู มานี่เลย หาไหนเหรอ มานี่เหรอ ไม่ต้องกลัว ดู ดู บิ๊กซี <laughs> คิดถึงเหรอ หมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย บิ๊กซี บิ๊กซี <laughs> แผลมันเป็นอะไรไม่รู้ รอยตรงเนี้ย เมื่อคนไปตัดเนี่ย เราที่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็น เราที่เป็นเนี่ย ปาน ปั่น วาด ประวาน สิ่งที่เป็นเนี่ย เขาเป็นกันอะไรนะ กรรมฐาน กำอะไร กำมือ อะไรคือกำมือ อะไรคือลีที่เป็นรูป เขาตัดผมเนี่ยที่เป็นมูลค่า อะไรคือเงิน อะไรคือสิ่งที่เป็นเนี่ย เขาเป็นกรรมสิทธิ์ กรรมสิทธิ์ สิทธิ์อะไรคือสีสเทมา สีสเทมา สีทาเทมาเลย เรามายา มาลายา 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 อาหารลายา มาลายา ยาอะไรเขาบอก ยาลัก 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 ควย เขาบอกควย ฮีอะไร ฮีบอย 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 ฮีเป็นบอย ฮีอะไร ฮีหมอย ฮีหมอย เมาหมวย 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 ก็มัดเมา หมักเมา หมักเมา ก็แม่งเมา แม่งเมา อะไรเมาอะไรอะ เมาเทน เมาเทน โอ้ ก็มาจากเขา เขาอะไร เขาชะเมา ชะเมา เมา เขาที่เมาไหนอะ เมาแล้วเวอเหรอ เมาแล้วเหรอ หลักที่เป็น เรือที่เป็นไหน ที่สวย นี่อันนี้คือหลักที่เป็นบัตเตเลียน บัตตา บัตตา บัตตาเลียน เหรียญ อิตาเลียน บัตตาเลียน เหรียญที่อะไร เหรียญไหน เหรียญ 10 10 พ่อมึงเถอะ แล้วเหรียญที่เป็นเหรียญอะไร อันนี้คือเทน เทนที่อยู่ในหลักที่เป็นเทนไหนอะ อีกแบน ไล่ลูกมัน อีเวน อ๋อ นี่ดอกกระถินเนี่ย ถินอะไร ถินเหนือ อีถินเหนือ หรือว่าถินเหนือ เหนืออะไร ก็เหนือลี เหนือไหล เหนืออะไร ก็นารูโตะ นาที่รูโตะ ตัวอะไร โปเตโต้ โปเตโต้ หลักที่เป็น คาทอป คาทอปเฟน ทอปเฟน เอเลเฟน คาทอปเฟน เฟนอะไร เฟนทอม เฟนทอม เฟนอะไร แฟนทอม แฟนทอม โถม แฟนทอม อีกโถม อีโหลม อีโหลม อะไรคือเหล้าโหลม เหล้าที่เป็นโหลม ไอ้เหี้ย หลักเบียร์อะไร เบียร์ ปอเปียะ บ่อมเบียร์ ปอเปียะ หม่อมเปียะ เปียะอะไร เปียะแชะ เปียะแชะ แชะอะไร ชะลี ชะลี ชะลู ฉันอะไร ชะนู ชะนู หนูอะไร หนู หนูมีหี หีมีหนู รูมีหี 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 หลุมหี หลุมที่มีหี หลุมไหนที่มีหี หลุม หลุมมี หลุมมีดัส อิลูมินา อิลูมิ อิลูมิดัส อีไหนที่อิลูมิดัส เขาอิลูมินาติก อิลู อีที่เป็นลูมินาติก นาที่ไหนทิก ว่านาทิกที่เป็นกะติก อิลูมินาติก อีที่รูมีอ่ะ ไหนรู รูที่มี นาทิก นาไหนก็เป็น นาจาน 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 จานนี่เป็นอะไร จันลิยู สุริยู สุริ สุริ ลิยู สุริยุ ปลา ปลาคา ปลาคา ราคา เท่าไหร่ล่ะ เท่า เท่า เท่ารัด เท่า ที่เป็นเท่าทั่ว ทั่ว ถอกทั่ว ถอกทั่ว ถั่ว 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 อีตัว อีสะตัว อีตัว หลักที่เป็นขายอะไร ขายหญ้า ขายหญ้า ยออะไรเป็นยอลัก ยอลัก ยอแพท ยอแพท หญ้าที่เป็นแพท หญ้าแพท แพทอะไร แพทที่คิว แพทที่คิว คิวอะไร เขาเป็นคิวมอน คิวมอน เขามอน เขาหมอน หมอน หลักที่เป็นยัน <laughs> เอ้ย แล้วหลักที่เป็นไง ไทยลาว ไทยลาว ไทยที่เป็นไทยลาว ลาว เขาเรียกว่าแม่ลาว แม่ลาว แม่ลาว ว่าตุ๊กแกผีเหรอ ตุ๊กตา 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 ตุ๊กตาผี ตาผี อะไรคือตุ๊กตาผีที่เป็นไง เขาเป็นหมอกูด หมอกูด หมอกูด ราชกุมาร ราชกุมาร กุมที่เป็นกุมาร กุมารอะไร กุมารีน กุมาร เขาเป็นไง กุมาร กุมารที่เป็นกุมี ราชกุมี กุมี ราชกุมีอะไร ราชา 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 กุมี ก็เป็นกุมี มี ก็ยาง ยาง เป็นหญิงยาง เป็นหญิงยางที่เป็น หญิงที่เป็นขาโดด ขาโดด ขาโดด ขาที่เป็นโดด อะไรก็วินโดด วินที่เป็นโดด วินเนี่ยเขาเป็นหลักที่วินโด วินโดด วินที่โดด เขาที่โดด ที่เป็นโดด สะเดา สะเดา ดอกสะเดา ดอกสา ดอกสะเดา สา ดอกเนี่ยเป็นดอกสา ก็เป็นดอกสา ดอกสา สะเดา สะเดา ที่เป็นกำดาว เรียกเขาเรียกกามดาว กามที่มันดาวไหล เวลาหิลา หิไล หิมะ หิมาลา ละ หยา เวลาคาราโอเกะ เคที่เป็นเคลี เคลี ก็เคลี เคลี เคลี แค่นี้ที่เป็นลี เขาเป็นเคลีที่เป็นแหน่ หลักสีเหลืองที่เป็นลู ลูมีนาทิก ลูที่มีนาทิก แล้วนาฬิกา นาฬิกา สาลิกา ลิน ลินทอง ลินทอง ลินที่เป็นทอง ทองอะไร ทองทิน ที่ไหน ที่โน ที่เนอ พ่อมันที่ไหนนะ ที่นี่หลักที่ไหน หลักสี่ หลักผักชี หลักผักชี คนหลักที่เป็นขี้ถู ขี้ตู อีตู หลักที่ขี้ตู ขี้ตู อะไรคือขี้ตู ตูที่อะไรก็ผักอีตู่ ผักอีตู่ หลักที่เป็นกินกับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเหี่ยว ก๋วยเหนียว ก๋วยเหี่ยว อะไรก็เหนียว เหนียว อะไรคือเหนียว ข้าวเหนียวหรือข้าวที่เป็นข้าวหมาก สิ่งที่เป็นไอ้หลักที่เป็นอะไรนะ เขาไปหมดแล้ว เอาหมด เขายกขาว ไปยกขาว ยกที่แรก เนี่ยก็เป็นหมออวย หมออวย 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 หวย หวยอะไร สลาก สลากกิน สลากกินแบ่ง กินที่แบ่ง รัฐา รัฐบาล รัฐบาล บาน บานอะไร หีบาน หีบานนอก บาน หีบานนอก ก็หีบนอก ก็หีบานนอก หลักที่เป็นของ จรูด จรูดหวาน จรูด จรูด จ่าที่เป็นรูด จรูดหวาน อีแบน อีแบน ว่าไง อีแบน เขามาจะทำอะไรมึงไหมเนี่ย อีแบน อีแบน ผอมลงกว่าเก่าเนี่ย อีแบนผอมยังอะ ลูก อีแบนเขาผอมยังเฮ้ยนะ หมูผอมลงนะ กลุ้มใจนะเราที่เป็นนี่ ใช้สาย เดี๋ยวจุด จุดแล้วก็แล่นเล็ก แล่น แล่นหมาก จุดแล้วก็ไปแล่นหาหมาก หมากอะไรนี่ หมากกะโหลนี่ข้างหลังนี่ไง โลอะไร โลเล็ก ลูเล็ก โอ้ นั่น นู่นเขาอยู่นู่น เขาวิ่ง วิ่งอะไร เหลาดี เหลา เหลาเฟน เหลาเฟน คือเหลาเฟน เหลาเฟน เฟนอะไร เฟนโล เฟนโล เพโลมีนาน เพโลมีนาน นาน อะไรคือนาน นานยัง นานยัง เพราะว่าหลักที่เป็น โอ้ ผมเป็นตำรวจ ตรวจหี หีอะไร หีโมวิด หีโมลิด อ๋อ ผมไม่รู้ ผมไม่รับผิดชอบ ผมซ่างแม่มันแล้ว เย้ กะซ่าง กะซ่าง ซ่างเลย เลี้ยงในกะซ่าง ในป่ากะซ่าง ป่ากะซ่าง หลักที่ว่าอะไร เอา ตำมี ตำมี กำเกิด ตำเกิด พอสเกิร์ตก็เป็นโยเกิร์ต เกิร์ตอะไร ที่สเกิร์ต ที่สา ที่สเกิร์ต หลักที่อะไร เนี่ยเขาเรียกว่า ไถ่ทอย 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 เขาเล่นที่ทอย ทอยอะไร ทอยอาร์ ทอยอาร์ ที่อาร์ ทอย ทอยอาร์ อะไรคือทอยอาร์ หลักที่เป็นระบบของเล่นที่เป็นทอย ทอยอาร์ เอาก็ลิชา ลิจา ลิจาแมน ลิจาแมน จาแมน ทอย ไหนจ่าแมน จ่าแมน แมนอะไร แมนบ่ เขาหลักที่เป็นอะไร ทูรูดก็ลงที่ตูด ตูดยกล้อ เหี้ย พับขานี่ โอ้ย กูอยู่ทวีปจุ่มหมูจุ่มบู หลักที่เป็นอะไร โอ้ ซากุระ ซากุ ซาคุ ซากุระ เนี่ยเขาเลยหลักยกล้อยกเลย หีชมพู หีชมพู โอ้ ก็เป็น โอ้ กูอยู่ไหน หลักเป็น ตอนนี้กูอยู่ที่เป็นไหน เขาเรียกอะไร ซากุระ ดอก เย็ด เย็ด เย็ดเด็ก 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 เขารูตูด ตูดไปใส่รูตูด เย่ เขาไปทางเขามักตูด ผู้บ่าวขาตูด ขารูด รูด รูดอะไร ลออุดอ ลออุดอ ลออุ ลออุดอ เย่ ลออุอะไร อุดอ อุดอ ไหน อุดอ ดอลี หรือดอลีที่ ดอลลาที่ อุ อะไรคืออุ เจอู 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 หลักที่อะไรอ่ะ คาราโอเกะ ก็ใส่อาหัน อาหันเลยา หัน หันอะไร ฮานอย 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 แล้วก็เลยา เลยา คือเล เลยา เลยา นี่คือเลยา เฮ้ย เนี่ย เล ลีหันนา ลีหันนานา ลีที่หันนานาเนี่ย มืด มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บอะไร นอกมืด นอก อีนอกกันนอกมืด หลักที่ว่าดัมมา ดัมมี ดัมมี ดัมฮี ฮิโมวิด ฮิมอก ฮิมอก เขาหมักโคหนา หมักโค โคกหนา เขาตำอะไร ตำบักถั่ว หัวอะไร หัวอีหลำหำอีหลัว หัวหลำหำหลัว ถั่วอะไร ถั่วลิสน ถั่วลิส ถั่วลิส มาอะไร อ๋อ ก็มาดูเลอา เลอา เลอา เล เลอา อีเลอา อะไร อาริกาโต โตอะไร อีโต เขาหลักอีโต ตัวอีโต อะไรคือโต โต โตโยต้า โตโย โยต้า โตโยต้า อะไร ก็ตะลา ตะลา ตะลา